สีก็โคตรหายาก ไมล์ก็แสนที่จะน้อยใครสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ Toyota C-HR ใครที่กำลังมองหารถสวยสภาพดีไมล์น้อย ใช้งานเพียง 97,000 กิโลเมตรพี่ค่ะ ราคาดี 539,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทประมาณ 8,100 บาท ใครนะคะ ที่กำลังมองหาแล้วก็ตามหาสีแบบนี้อยู่ บอกเลยดูคลิปให้จบนะคะ สภาพโคตรดีสภาพโคตรสวยพี่มาดูด้านนี้กันนะคะ วันนี้มาค่ำค่ะ วันนี้เรามาค่ำแต่บอกเลยสภาพนะ ไม่ขี้ริ้ว ไม่ขี้เหร่แน่นอน 100% Honda ก็ไม่ใช่ นี่คือ Toyota C-HR นะคะพี่ๆค่ะ 1.8 ได้เป็นตัวรองท็อปรุ่น Minor Change แล้วคันนี้หลังคาสีดำด้วยมองแล้วชอบดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างแอดไลน์หรือโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เจอกันในคลิปเต็มจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A พี่เห็นอะไรไหม Toyota C-HR เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเครื่องยังอุ่นๆอยู่เลยพี่คะคันนี้นะคะ สเปคนี้ตัว Minor Change นะคะ ปรับหน้าให้หล่อขึ้นพี่คะ 1.8 ได้เป็นตัวมิดรองท็อปสภาพดีสภาพสวยลายแม็กเปลี่ยนใหม่สวยๆ แบบนี้พี่คะใครที่กำลังมองหารถฟรีดาวน์แล้วผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 เท่านั้น สนใจนะ สอบถามรายละเอียดแล้วดูคลิปให้จบบอกเลยคันนี้มีแค่คันเดียวใครนะคะ ที่กำลังมองหารถประหยัดแบบนี้ สภาพสวยแบบนี้ดีไซน์เลิศๆแบบนี้ออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 8-9 แสนใครสนใจนะ ทักมาได้เลย 539,000 บาทนะคะ พี่คะซื้อสดก็ได้นะคะ หรือนะคะจะจัดไฟแนนซ์ก็ยินดีซื้อได้ทุกอาชีพพี่ขาขอมีรายได้ 2 เท่าของค่างวดแล้วมีที่มาของรายได้ชัดเจนเรามาคุยกันนะคะ บอกเลยไม่ยากนะคะ ถ้าชอบแล้วพี่ขาตัดสินใจให้ไว โทรเข้ามา หรือนะคะสอบถามทักแชทกันเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพดีสภาพสวยของเขากัน เรามาเริ่มต้นจากด้านหน้าต้องขอประทานอภัยนะพี่มืดนิดนึงนะคะ มืดนิดนึงมันมาตอนค่ำเนาะเราก็มารีบรีวิวให้พี่ๆได้เห็นเลยนะคะ พี่ดูสภาพด้านหน้านะคะ ไฟนะคะพี่เห็นรอยอะไรไหมไม่ได้มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่ารอยใด ๆ ด้านไหนเลยทั้งที่รถคันนี้นะคะ ปี 2019 จดทะเบียน 2020 ไมล์ใช้งาน 97,000 กิโลเมตรนะคะพี่คะโคตรดีสเปคโคตรว้าวนะคะ พี่ดูใสกริบเนียนกริบขนาดนี้นะคะ LED ก็มานะคะ แล้วก็หลอดนะคะ พี่เห็นมาโหหลอดลูกแก้วอย่างว้าวเลยคันนี้นะคะ daytime ก็ยังครบๆเลย พี่ดูเหลี่ยมดูสีดูมุมสินะคะ ไม่มีลักยิ้มใดๆทั้งสิ้น พี่เห็นไหมเสริมความหล่อนะคะ ขยับหน้าออกมาหล่อแบบนี้หืมสเปคนี้สุดยอดแล้วนะคะ พี่ขาไฟตัดหมอกครบนะคะ พี่ดูกระจังหน้า ไม่ช้ำนะคะแล้วสีเทาอ่ะสีเทาไม่ค่อยจะมีเข้ามาด้วยนะคะบอกเลยคันนี้เข้ามาอยู่ไม่นานหรอกนะคะเดี๋ยวนะคะมีการลงคลิปไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเรามี40ท่านพี่ขาแป๊บเดียวบอกเลยคันนี้แป๊บเดียวไม่เกิน3วันอ่ะให้อย่างเงี้ยไม่เกิน3วันถ้าสวยสวยขนาดนี้สภาพนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะคะสามารถรับรถได้ภายในวันพี่ขานะคะเอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากเจ้าหน้าที่มีดูแลให้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนนะคะรถสไลด์มีให้พี่จะอยู่จังหวัดไหนอ่ะขอแค่อยู่ในประเทศไทยอิ๋วจัดให้หมดนะคะพี่ดูแก้มขวาเขาสิพี่ดูแก้มขวาเขาสินะคะ รอยเบียดฟุตบาทก็ยังไม่มีเลยดูแม็กของเขานะคะยางก็ยังใหม่พี่ขาใช้งานได้อีกยาวๆนะคะพี่ดูสภาพ นี่แค่ล้างขัดสีก็จบแล้วคันนี้บอกเลยนะคะกุญแจได้เป็นแบบว่ากุญแจรีโมทให้ครบๆหลังคาสีดำนี่ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะตัวฟิล์มใช้งานได้อีกยาวๆนะคะใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ดูสีดูเหลี่ยมดูคมนะคะโคตรชัดโคตรแจ่มโคตรว้าวขนาดนี้นะคะ ประตูนะคะเป็นประตูโครงสร้างแท้เดิมแน่นอน 100% พี่ขานะคะหัวน็อตไม่ได้มีขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกอย่างนะคะดูสภาพด้านในขอดูหน่อย โคตรสวยสวยมากนะคะพี่คันนี้ใครได้ไปไม่เสียใจแน่นอนต้องขอประทานอภัยนะคันนี้เพิ่งเข้ามาช่วงบ่ายยังไม่ได้ล้างเลยโครงประตูนะบอกเลยแท้แน่นอนเดิม 100% แล้วก็ ดูนะคะเสาหลักนะ ดูเสาหน้านะ บอกเลยเดิมค่ะสติกเกอร์นะคะรับประกันนะคะหรือคำเตือนใดๆอยู่ครบนะคะหัวน็อตนะคะพี่ดูสีสินะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะอันนี้เป็นสีเมทัลลิกนะคะพี่เห็นไหมสีแวววาวขนาดนี้อย่างวาวนะรถสเปคนี้ section นี้นะเจ้าของเดิมดูแลดีอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะไม่ต้องห่วงเจ้าของเดิมนะคะมีกำลังที่จะดูแลได้อยู่แล้วพี่ดูด้านบนดิคะ ไม่ได้มียันนะไม่ได้มีรอยยันนะคะ เห็นไหมบอกแล้วนะคะรถคันนี้รถเข้าใหม่เลยจริงๆคอนโซลด้านหน้านะคะ โคตรสะอาดอะแล้วพี่ดูนะคะ นี่ไมล์ 97,000 จริงๆนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะให้ดูชัดๆนะคะ แอร์แบ็กมีครบค่ะนะคะหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆเลยคันนี้พี่ขาหน้าจอกล้องถอยมีไม่ให้ครบแล้วนะคะตัวแอร์นะคะแอร์เย็นแอร์ฉ่ำแน่นอนออกได้ทุกช่องทุกรูค่ะพี่ขาหน้าจอเป็นระบบแบบ touch screen ให้แล้วครบๆเลยพี่คันนี้นะคะ เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ ก็บอกว่าตัวรองท็อปเนาะเขาไม่ห่วงออปชั่นอยู่แล้วนะคะเรื่องออปชั่นเยอะเนี่ยไว้ใจเลยไว้ใจ Honda ได้เลยพี่นะคะไว้ใจ Honda ได้เลยเอาปิดยังไงเนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดออปชั่นพี่คะสภาพนะบอกเลยเข้ามานะไม่ได้อึดอัดเลยนะคะตัวเบาะนะคะพี่ขานี่นะคะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะ นี่มีนวดด้วยเหรอเนี่ย นี่พี่นะคะดู ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะสภาพพี่ดูด้านล่างนะคะ สวยนะคะคันนี้ถือว่าสวยเลยนะคะ โครงสร้างแท้แน่นอนเดิม 100% ค่ะนะคะไม่ใช่ Honda พูดผิดนะคะ เมื่อกี้ไปรีวิว Honda HRV มาหลงกันนะคะนี่ Toyota นะคะพูดผิดพูดถูกไปหมดต้องขอประทานอภัยนะคะพี่ๆขา Toyota นะคะนี้เอาปรับจูนใหม่ Toyota C-HR ค่ะเป็นตัว Minor Change นะคะเมื่อกี้นะคะรีวิวสีเดียวกันไงงงไปหมดแล้วตอนนี้นะคะสเปคมึนไปหมดแล้วค่ะพี่ขาต้องขอประทานอภัยนะขอประทานอภัยพี่ๆ FC พี่ดูนะคะ Toyota ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำถึงนะรุ่นเนี้ยอยู่ว่านะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเนี่ยพี่เห็นไหมสเปคนี้ section นี้ค่ะ เขาไม่ได้ห่วงออปชั่นมากเท่าไหร่นะแต่โดยปกติโตโยต้าหนูว่าก็บางรุ่นอะควรจะมีออปชั่นนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมมานะคะเมื่อเทียบกับตัวราคาแต่สภาพโดยรวมคันนี้หนูถือว่าโอเคเลยหนูถือว่าโอเคเหมาะสมคุ้มค่ากับราคาออกห้างป้ายแดงอะก็ไม่รู้ว่านะคะมันจะคุ้มสำหรับพี่ๆหรือเปล่าแต่ที่หนูนะราคาหนูว่าหั่นครึ่งหั่นเกือบครึ่งลงจากป้ายแดงแล้วสภาพได้แบบนี้ไม่ขี้เหร่ค่ะไม่ขี้เหร่เลยนะคะได้ดีนะคะไม่มีใครเขาทราบหรอกค่ะว่าเราจะซื้อรถที่ใช้แล้วหรือว่าออกห้างป้ายแดงนะคะ จุดจบมันอยู่ที่เหมือนกันค่ะนะคะผ่อนหมดค่ะพี่ผ่อนหมดทรัพย์สินเป็นของเราค่ะพี่ค่ะได้รถสเปคเดียวกันทุกวันนี้นะคะรถใช้แล้วนะคะสภาพดีสภาพสวยมีเยอะค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเซ็นเซอร์นะคะพี่ขาหน้าหลังอย่างละ4จุดบอกเลยนะคะความปลอดภัยมาให้แล้วครบๆคันนี้นะคะเบาะหนังก็เบาะแท้จากโรงงานนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบนะคะรุ่นนี้สเปคนี้เครื่องเดิมเครื่องแท้แน่นอน 100% สะอาดเอี่ยมนะคะเปลี่ยนเครื่องเราไม่รับนะคะพี่คะเปลี่ยนเกียร์ก็ไม่รับพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเราก็ไม่รับนะคะเล่มนะคะเลขเครื่องเลขตัวถังจะต้องตรงกันนะคะถ้าใครชอบแล้วนะคะสามารถนะคะสอบถามรายละเอียดทักเข้ามาก็ได้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถซื้อได้ค่ะพี่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะสามารถ add ไลน์หรือนะคะโทรติดต่อส่วนตัวได้เลยตลอด24ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะคะเห็นคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะยินดีบริการนะคะไม่ต้องคิดว่าอิ๋วจะว่าหรือว่าอิ๋วจะบ่นตามหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะพี่ๆขาไม่เป็นไรถ้าใครชอบใครสนใจนะคะสอบถามเข้ามาได้คันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะพี่ขาเครดิตดีประวัติไม่ได้มีปัญหามีอาชีพที่ชัดเจนมีเอกสารเกี่ยวกับอาชีพชัดเจนค่ะตอนนี้ขอนะคะรายได้ต้องเป็น2เท่าของค่างวดคันนี้หนูขอรายได้อยู่ประมาณ 18,000 17,000 18,000นะคะอ่ะ 17,000 10,000หนูขอรายได้ 17,000 18,000นะคะซื้อคนเดียวนะคันนี้จบเลยเพราะฉะนั้นนะคะสนใจสอบถามรายละเอียดทักเข้ามาก่อนนะคะเอกสารนะคะสามารถนะคะดูแลกันได้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนรถสไลด์มีบริการส่งให้นะคะที่นี่ไฟแนนซ์เยอะนะคะพี่ขาสถาบันการเงินมีมากกว่า10สถาบันไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่อาจจะจบขออย่างเดียวจริงใจกันนะเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างมีอะไรมีปัญหาด้านไหนติดต่อเข้ามาได้ตลอด24ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะคะพี่คะถ้าไม่สะดวกติดต่อนะคะ หรือติดต่อเข้ามาแล้วอิ๋วยังไม่สะดวกติดต่อกลับนะคะทิ้งข้อความไว้เลยเดี๋ยวรีบติดต่อกลับเลยทันทีพี่ขาฉะนั้นนะคะคลิปนี้นะต้องนะคะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจไว้ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดนะคะการอัปเดตรถสวยๆมือ2เกรด A วันนี้เข้าใหม่รีบเลยหลายคันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าฝากอีกหนึ่งช่องนะอิ๋วรถกระบะมือ2เพชรยนต์นะคะรวมรถกระบะนะคะที่สามารถนะคะ ฟรีดาวน์ได้แล้วก็เกรด A ทุกคันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ